วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องสืบสันดาน ผมว่าทุกคนคงดูกันจบหมดแล้วแหละ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยสำหรับในช่วงนี้เนาะ ซีรีส์ไทยเรื่องสืบสันดานเนี่ย เป็นซีรีส์อีกเรื่องที่ผม ว่าจะดูตั้งแต่แรกแล้วแหละ เพราะเห็นตัวโปสเตอร์เอยอะไรเอยอะไรเงี้ย ดูค่อนข้างน่าสนใจ แล้วพอได้ดูจริงๆก็ ดูแป๊บเดียว คือทุกคนดูจบแล้วผมยังเพิ่งเริ่มดูเอง ดูไปประมาณสักสี่ห้าตอนแล้วก็แล้วก็ใช้เวลาช่วงว่างอีกทีหนึ่งดูให้มันจบอะแต่ก็ถือว่าเป็นหนังที่สนุกดีนะ เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างสนุก ทำออกมาได้ดีเลย ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยสร้างคอนฟลิกต์ตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยก็คือว่าใครฆ่าท่านเจ้าสัว อ๋อ ปมนี้ก็เป็นปมที่ ใช้ในหนังไทยบ่อยๆเนาะ ก็ ใครตาย ใครฆ่าอะไรเงี้ย ก็จะเห็นได้บ่อยแหละ แล้วก็ทิ้งบางอย่างให้เราแบบว่าผจญภัยไปกับตัวคนใช้ที่มาเป็นภรรยาของท่านเจ้าสัว ว่าจะเจอลูกชายของท่านเจ้าสัวทั้งสองคน กดขี่ยังไง ไหนจะสะใภ้ของท่านเจ้าสัวอีก โดนหลายๆด้านแหละ เราก็จะเห็นว่าเออคนใช้ในคฤหาสน์หลังเนี่ยโดนกดขี่ในรูปแบบอะไรบ้าง เราน่าจะเห็นในตัวอย่างบ้างแล้วแหละ สิ่งที่ทำให้ผมติดตามอะนะ ก็คือ อยากรู้ว่าใครฆ่าท่านเจ้าสัว อาจจะพอเดาๆกันได้แหละ แต่ก็ ก็ยังเดาไม่ถูก ก็นั่นแหละ ต้องรอยันจบอะถึงจะ อ๋อ คนนี้ฆ่าหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อยากรู้ว่าคนใช้อะจะแก้แค้นยังไง หรือว่าไม่สามารถทำได้ หรือว่า จะเป็นยังไงต่อ แล้วใครจะได้มรดกไปจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย โดยรวมสำหรับผม ผมว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้น่าติดตามเอามากๆเลยนะ คือออกมาปุ๊บคน คนดูดูจบกันไวมาก ดูจบกันเร็วมาก สำหรับผมซีรีส์เรื่องสืบสันดานที่ฉายใน Netflix ตอนนี้นะ เต็มสิบผมให้ เจ็ดจุดห้า ครับ ฝากช่องหนังจบเราไม่จบด้วยครับ ขอบคุณครับ